สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 97 กันอีกครั้งนะครับ Gold Robot Scalping Pending Order Strategy วันนี้เป็นการปรับปรุงครั้งที่ 2 วันนี้เราจะมาปรับปรุงอะไรบ้าง ปรับปรุงไปเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะครับเราจะเอา indicator ที่มีชื่อว่า ATR Average True Range Indicator ตัวนี้นะครับ เป็นการใช้งานในการตรวจเช็คความผันผวนของราคาแบบเฉลี่ย แต่เราเหนือกว่านั้นนะครับ เราใช้บล็อกใน FxDreema นะครับที่มีชื่อว่า Indicator Light Indicator Light นะครับ เราระบุลงไปว่าให้เราพิจารณา ATR Period 14 นะครับ เอามาตรวจเช็คว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Indicator ATR นะครับ ว่าสูงขึ้นไหมนะครับ แน่นอนครับ ถ้า ATR มีอัตราการเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นคืออะไรครับ มีความผันผวนมากขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อมีความผันผวน เราจึงให้ EA ตัวอย่างที่ 97 ออกไม้ และแน่นอนครับ EA ตัวอย่างที่ 97 เนี่ยนะครับ จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ เมื่อเวลามันออกไม้เป็นช่วงที่มีความผันผวนของราคา เห็นไหมครับ เราใช้ indicator ATR มาหาอะไรครับ ช่วงเวลาที่มีความผันผวนของราคา เมื่อตรวจเช็คเจอว่าช่วงนี้เกิดความผันผวนของราคา EA ก็ทำงานเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell ตามระบบเดิมทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ เสถียรภาพนะครับ มาดูจากผลการทดสอบ 7 เดือนในปี 2024 นะครับ ตั้งแต่เดือน 1 นะครับ ถึงเดือน 7 จำนวนการออกไม้มากกว่า 4,600 ออเดอร์ เปอร์เซ็นต์ DD 7.6% สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ ความปลอดภัยของ EA สูงขึ้นใช่ไหมครับ ความปลอดภัยของ EA สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ DD ลดลงนะครับ และผู้เรียนบางท่านเมื่อเห็นจุดดีตรงนี้แล้วนะครับ ก็นำกลยุทธ์นี้นะครับไปใช้ในการสอบกองทุน เพราะกองทุนนะครับ ยกตัวอย่าง FTMO มีเงื่อนไขอะไรครับ ในการสอบกองทุน ภายใน 30 วันใช่ไหมครับ คุณเทรด 10 วันเนี่ยก็พอนะครับ ขั้นต่ำนะ คุณเทรด 10 วัน คุณทำกำไรได้มากกว่า 10% EA ตัวนี้ทำได้ใช่ไหมครับ และที่สำคัญ คุณจะต้องควบคุมเปอร์เซ็นต์ DD ต่อเดือนไม่ให้เกิน 5% EA ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ ดังนั้นเราสามารถนำ EA ตัวนี้ไปใช้งานได้ และนำไปประยุกต์ในการสอบกองทุนได้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไร และใช้งานมันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนนะครับ constant หรือค่าคงที่ของ EA มีอยู่ด้วยกัน 9 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ 0.05 SL pip เท่ากับ 60 ทำไมผมตั้ง 60 นะครับ เพราะอะไรครับ ผมเอาไปใช้งานกับบัญชี Gold Spread เนี่ยนะครับ ค่าต่ำสุดของ stop loss มันคือ 60 pip ผมก็ใส่ค่าต่ำสุดไปเลยนะครับ Buy price offset 75 Sell price offset 75 ตรงนี้ก็คือค่าที่เราจะเปิด pending order buy เปิด pending order sell ให้ห่างจากจุดเปิดไป 75 pip นั่นเองนะครับ Close pip เท่ากับ 60 pip นะครับ เราจะกินกำไรแค่ 60 pip นะครับ Lot x เท่ากับ 2 เมื่อเกิดการแพ้ใช่ไหมครับ ไม้ต่อไปจะเปิดด้วยอัตรา 2 เท่านั่นเองนะครับ Consecutive loss เท่ากับ 10 ตัวนี้เราจะเอามาใช้ในการป้องกันนะครับว่าหากแพ้ติดต่อกันเกิน 10 ไม้ เราก็จะทำการหยุดการเทรดณวันนั้นนั่นเองนะครับ Backtest mode เท่ากับ false นะครับ Backtest mode data type เป็น boolean เราจะใช้ในการควบคุมนะครับ ฟังก์ชันที่ไม่มีประโยชน์สำหรับการ backtest เช่นอะไรครับ การแสดงข้อความบนชาร์ต การเก็บจำนวนการเปิดไม้เป็นต้นนะครับ เราก็จะปิดการใช้งานฟังก์ชันเหล่านั้นในระหว่างการ backtest ทำให้การ backtest เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของ variable มีตัวแปรอยู่ 2 ตัวนะครับ lot bs และ total lot ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ ตั้งค่า constant เสร็จแล้ว ตั้งค่า variable เสร็จแล้ว ผู้เรียนอย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ เรามาดูใน event on init เลยนะครับ ก็คือเมื่อ EA เริ่มเสี้ยววินาทีแรกที่ EA เริ่มทำงาน เราอยากให้ EA ทำอะไรใช่ไหมครับ เราก็จะ modify chart ใช่ไหมครับ ให้ชาร์ตเป็นรูปแบบ candlestick นะครับ ให้ grid เนี่ยไม่มีใช่ไหมครับ เลือก grid เป็น no show period separator เป็น no นะครับ และสีของแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนขาขึ้นผมก็กำหนดไปเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ bull candle สีเขียว bear candle สีแดงนะครับ และเราจะทำการกำหนดตัวแปรนะครับ lot bs จากค่าเริ่มต้นเป็น 0 ใช่ไหมครับ ให้มีค่าเท่ากับ 0.05 นั่นเอง โดยการอะไรครับ ใช้ modify variable เห็นไหมครับ มากำหนดตัวแปร lot bs ให้มีค่าเท่ากับ 0.05 ในที่นี้ผมใส่ค่าคงที่ lot ลงไปนะครับ และบล็อกใน FxDreema จะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ เราจึงต้องนำบล็อก pass มาเชื่อมต่อให้มันมีจำนวนบล็อกต่อเชื่อมกันใช่ไหมครับ ขั้นต่ำคือ 2 บล็อกนั่นเองนะครับ ต่อมาดูในหน้า on tick นะครับ เริ่มต้นการเปิด pending order buy pending order sell ผมจะใช้บล็อก no trade นะครับ มาตรวจเช็คว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดไม้ buy ยังไม่มีการเปิดไม้ sell ใช่ไหม ในบล็อก no trade เราก็จะ filter by type either buy or sell นั่นเองนะครับ และเราก็จะใช้บล็อกตัวนี้ครับ เป็นหัวใจของ EA นี้เลยนะครับ Indicator Light นะครับ เอามาจากไหนนะครับ เอามาจาก Condition for Indicator Indicator Light ตัวนี้เป็นการเช็คนะครับ การเพิ่มขึ้นของ Indicator ในตัวอย่างนี้นะครับ เราเลือก Indicator เป็น Average to Range นะครับ ก็คือ ATR ใช้ period ที่เป็นค่า default เลยนะครับ ก็คือ 14 ส่วนตัวนี้นะครับเป็นหัวใจเลยนะครับ ผมใช้เป็นค่า default นะ ผู้เรียนลองไปปรับดูนะครับ ปรับจูนดูนะครับ เช่น candle to rise ตรวจเช็คกี่แท่งเทียน ในค่า default คือ 4 แท่งเทียน pip to rise นะเพิ่มขึ้นกี่ pip นะ ในค่า default คือ 10 pip นะครับ เราลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ ท่านอาจจะได้ค่าที่ดีกว่าผมนะ และก็แน่นอนครับ ยิ่งเราปรับเราก็ยิ่งเรียนรู้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราใช้ Block Indicator Light มาตรวจเช็คอะไรครับ การเพิ่มขึ้นของความผันผวนใช่ไหมครับ เมื่อผันผวนเพิ่มขึ้นเราก็จะเปิด PendingOrder เพราะอะไรครับ EA ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสูง เมื่อเปิดใช้งานในช่วงที่มีความผันผวนของราคานั่นเองนะครับ เราจะเปิด pending order buy นะครับ ด้วยขนาดนะครับ pending order buy ด้วยขนาด lot bs เห็นไหมครับ ตัวแปร lot bs คือขนาดเริ่มต้นของอะไรครับ pending order buy ซึ่งค่าเริ่มต้นของมันคือ 0.05 นะครับ price offset จุดที่เราจะเปิด pending order buy นะครับ จะอยู่สูงกว่าราคา ask price ไป 75 pip ใส่ค่าคงที่ buy price offset ลงไปนะครับ stop loss นะครับ เราใส่ที่ 60 pip เห็นไหมครับ take profit เราไม่ใส่ เพราะเราจะไปเช็คกำไรแล้วมาปิดออเดอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ pending order sell ก็เช่นเดียวกันครับ เราจะเปิด pending order sell นะครับ โดยที่จุด price offset เนี่ยอ้างอิงจากราคา bid price เนี่ยไป 75 pip เห็นไหมครับ stop loss ก็คือ 60 pip ขนาดของการเปิด pending order sell นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวแปร lot bs ซึ่งเรากำหนดให้มันเป็น 0.05 ตั้งแต่อะไรครับ ใน event on init แล้วใช่ไหมครับ และแน่นอนครับ การเปิด pending order buy pending order sell นะครับ ถ้าเราต้องการจะให้มันเปิดไม้เดียวตามที่เราต้องการ และหลีกเลี่ยงการเกิด error นะครับ เอา once per bar มากรองด้วยนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากเปิด pending order buy เปิด pending order sell แล้วนะครับ สมมุตินะครับ เปิดแล้วราคาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ มันก็ไปชน pending order buy นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปต่อ เราก็จะทำการปิดกำไรใช่ไหมครับ วิธีการปิดกำไรเราก็จะใช้บล็อก if trade นะครับ if trade filter by type either buy or sell คือเราจะเช็คอะไรครับ ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เลยนะ ถ้ามีการเปิดไม้ buy มีการเปิดไม้ sell เราใช้บล็อก check profit unrealized นะครับ มาเช็คผลกำไรในรูปของอะไรครับ รูปของ pip นะ เราเลือกเป็นรูปของ pip นะครับ ในที่นี้นะครับ เรากำหนด กำไรอยู่ที่ 60 pip นะครับ เราเอากำไรที่ 60 pip นะครับ ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ ตัวนี้ผมก็ต้องแก้เป็นอะไรครับ เช็ค profit ในรูปของ pip นะครับ หรือใครจะลองเปลี่ยนเป็นการเช็คกำไรในรูปของเงินดูก็ได้นะครับ อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากได้กำไร 60 pip เราก็จะทำการปิดออเดอร์ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้คำสั่ง close trade นะครับ ปิด order buy ปิด order sell ทิ้งไปนั่นเองนะครับ และอะไรครับ หลังจากปิดออเดอร์ไปแล้วใช่ไหม เราก็ต้องทำการ reset ค่าตัวแปรให้กลับเป็นค่าเริ่มต้น เพื่อจะทำการเริ่มต้นใหม่ ก็คือตัว lot BS ก็กลับไปเป็นค่า 0.05 เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมีการป้องกันรูปแบบไหนเมื่อไม่ให้มีการขาดทุนมากเกินไปในกรณีที่เปิดไม้แล้วแพ้กันต่อเนื่องนั่นเองนะครับ มีหลายแบบนะ ถ้าท่านจะเอาไปใช้ในการสอบกองทุน เงื่อนไขก็ควรเช็คอะไรครับ กับเปอร์เซ็นต์ DD สูงสุดต่อวันใช่ไหมครับ เงื่อนไขการสอบกองทุนไม่ให้เกิน 5% ท่านก็ใช้อะไรครับ เปอร์เซ็นต์ DD เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ ถ้ามีค่ามากกว่า 5%หรือ 4%ก็ให้ปิดออเดอร์หรือหยุดการทำงานในวันนั้นไปนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้บล็อกที่เรียกว่า check consecutive loss มาตรวจเช็คว่าถ้ามีการแพ้ต่อเนื่องติดต่อกันนะครับ มากกว่า 10 ครั้ง เราก็จะทำการปิดนะครับ การทำงานของ EA โดยการใช้บล็อก terminate นั่นเองเห็นไหมครับ ก็ให้ EA หยุดการทำงานไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูโหมดของการ backtest นะครับ ในที่นี้ผมใช้บล็อก condition นะครับ สร้างบล็อกที่มีชื่อว่า backtest mode นะครับ ในบล็อก condition ผมตั้งเงื่อนไขนะครับ backtest mode ที่ค่าเริ่มต้นเป็น false data type เป็น boolean ใช่ไหมครับ false ใน data type boolean มีค่าเท่ากับ 0 ผมก็สร้างเงื่อนไขใน condition ว่าอะไรครับ เท่ากับ 0 เห็นไหมครับ backtest mode เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นจริงใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนมันนะครับ มันก็จะทำงานปกตินะครับ มีการแสดงค่าบนชาร์ตผ่านบล็อก comment โชว์ EA name มุมบนขวามือเห็นไหมครับ โชว์ balance โชว์ equity แล้วก็โชว์ตัวแปร total lot ที่แสดงจำนวน lot size ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ และไอตัว total lot เอามาจากไหน ก็นำมาจาก bucket of close trade เห็นไหมครับ จากตะกร้า ID สีเทาที่เราตั้งขึ้น เก็บข้อมูลทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ โดยใส่ history trade ไปสัก 10,000 ข้อมูลก็ได้นะครับ เผื่อท่านจะทิ้ง EA ให้ทำงานยาวๆนั่นเองนะครับนำ modify variable นะครับ มาเก็บข้อมูลจาก bucket of close trade ตะกร้า ID สีเทา คุณลักษณะของข้อมูลตรง attribute เราเลือก lot ใช่ไหมครับ ในรูปแบบของ total value นะครับ เก็บค่าขนาดของ lot size ที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว ที่เป็นผลรวมจากไม้ buy และไม้ sell นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร total lot นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมันจะมีเงื่อนไขนะครับใน หลังจากการเทรดนิดหน่อยนะครับ เราจะมาทำในหน้า on trade นะครับหรือ event on trade จากที่เราเรียนพื้นฐานมาแล้วใช่ไหมครับว่า event on trade เนี่ยผู้พัฒนานะครับได้สร้างนะครับบล็อกสำเร็จรูปให้กับเราเห็นไหมครับ ให้เรา เหมือนกับชี้นำให้เรามาสร้างอะไรครับ ชุดคำสั่งหรือเงื่อนไขคำสั่งเนี่ยที่เกี่ยวกับการซื้อการขาย การปิดออเดอร์ซื้อการปิดออเดอร์ขายในอีเวนต์นี้นะครับ Event on Trade เราใช้บล็อกสำเร็จรูปที่ชื่อว่า Trade Create นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy แสดงว่าอะไรครับ ราคาวิ่งขึ้นไปชน pending order buy ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการลบ pending order sell โดยการใช้บล็อก delete pending order นะครับ ลบ pending order sell ทิ้งไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้ามีการเปิด order sell คือราคาวิ่งลงมาชน pending order sell เปิดไม้ sell ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการลบ pending order buy ทิ้งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ แต่ถ้าเราแพ้ล่ะนะครับ ถ้าเปิดแล้วใช่ไหมครับ เราใช้บล็อก trade close นะครับ ถ้ามีการปิด order buy หรือปิด order sell ในรูปแบบของ stop loss ก็คืออะไรครับ ไปเกี่ยว pending order buy แล้วราคาสวิงลงมาชน stop loss ที่ 60 pip นะครับ เราก็จะทำการแก้ไม้โดยการเพิ่มขนาดของ lot size เห็นไหมครับ lot size ขึ้นอยู่กับตัวแปร lot bs ใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มขนาด lot bs เป็น 2 เท่า เอา formula มานะครับ ใช้ lot bs คูณด้วย 2 2 ก็คือตัวแปร lot x ใช่ไหมครับ เก็บไว้ในตัวแปร lot bs นั่นก็หมายความว่าถ้าเปิดไม้แล้วแพ้ ไม้ต่อไปเพิ่ม 2 เท่า นะครับ ถ้าเปิดไม้แล้วชนะนะครับ ไม้ต่อไปก็กลับมาค่าเริ่มต้นคือ 0.05 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะ export ไฟล์ออกไปแล้วเรามาดูผลการทดสอบกันนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการ backtest นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะให้ผู้เรียนดูตัวอย่างที่ยังไม่มี ATR ก่อนนะ ก็คือตัวอย่างเก่านั่นเองนะครับ ไม่มี ATR นะครับ โดยการที่เราใช้พารามิเตอร์นะครับ เป็นพารามิเตอร์เดียวกันนะครับ ก็คือ lot size 0.05 stop loss 60 buy price offset sell price offset 75 เห็นไหมครับ close pip กินกำไรที่ 60 pip lot x คือ 2 consecutive lot คือ 10 ค่า backtest mode เป็น false เมื่อเราตั้ง backtest mode เป็น false มันก็จะมีอะไรครับ มีการแสดง ข้อความบนชาร์ตใช่ไหมครับ มีการแสดง total lot นั่นเองนะครับ มาดูนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ ATR จำนวนการออกไม้ก็จะค่อนข้างถี่นะครับ ออกแบบรัวๆรัวๆเหมือนตัวอย่างเดิมที่เราเคยใช้งานกันนะครับ ข้อดีของมันคือปั่นล็อตได้ไวนั่นเองใช่ไหมครับ ปั่นล็อตได้ไวเห็นไหมครับ ออกออเดอร์ถี่ๆรัวๆไม่ได้สนใจความผันผวนของราคาเลยใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ถ้าใช้แบบนี้ ในช่วงที่เป็น sideway นะครับยาวๆเนี่ยก็อันตรายนะครับ อาจจะติดลบสูงๆ อาจจะมีการติดลบ นะครับหรือแพ้ติดต่อกันเกิน 10 ครั้งจนกระทั่ง EA terminate นั่นเองนะครับต่อมาเราลองมาดูซิกด stop นะครับแล้วเราเอา EA นะครับ ตัวอย่างที่เราใส่ค่า ATR นะครับ Indicator Rise ตรวจเช็คนะครับอัตราการเพิ่มขึ้นของความผันผวนลงไปดูนะครับว่าการออกไม้จะต่างกันไหมแน่นอนครับจำนวนการออกไม้จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเรามาดูสิครับว่าเห็นไหมครับ เริ่มเวลาเดียวกันเริ่มพร้อมกันจำนวนการออกไม้ลดลงนะครับแล้วเราลอง stop แล้วเราลองใส่ indicator ATR ลงไปดูนะครับ เมื่อเราใส่ ATR ลงไปดูเราจะเห็นว่าอะไรครับ มันเปิดไม้ช่วงที่มีการ เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ATR Rising นั่นเองเห็นไหมครับ ATR Rising ก็เปิด ATR Rising ก็เปิด ATR Rising ก็เปิดประสิทธิภาพของการออกไม้ก็จะสูงขึ้นสำหรับ EA ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบเลยนะครับว่าเราทดสอบแบบมี ATR เป็นระยะเวลา 7 เดือนเนี่ยนะครับผลการทดสอบจะได้มาเป็นแบบไหนนะครับ ผลจากการทดสอบตัวอย่างที่ 97 นะครับแบบที่เราใส่ ATR ลงไปด้วยนะครับกับทองคำนะใช้ period หรือ time frame 5 นาทีทดสอบตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2024 นะครับถึง 31 เดือน 7 ปี 2024 นะครับ เราได้กำไรมากกว่า 100% นะครับในขณะที่ MACD อยู่ที่ 7.61 Relative DD อยู่ที่ 7.68 อันนี้ต่อ 7 เดือนนะครับแน่นอนครับต่อเดือนมันก็ไม่เกินเลนส์ของอะไรครับการนำไปสอบกองทุนอยู่แล้วนะครับผู้เรียนสามารถใช้ไอเดียตัวนี้ไป ปรับ สำหรับการสอบกองทุนได้ด้วยนะครับและเอาไปใช้งานจริงก็เป็น EA ที่มีความปลอดภัยด้วยนะครับ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผู้เรียนท่านไหนมีคำถามสงสัยนะครับส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับผมจะพยายามตอบทุกคำถามนะครับ ใครต้องการลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์กับผมฟรีๆนะครับก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับมี 2 ช่องทางจะสมัครสมาชิก GOFX ก็ได้นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้นะครับสมัครเสร็จแจ้งให้ผมทราบที่ Line Official Account นะครับและผมก็จะดึงเข้ากลุ่มเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยครับพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ